ขณะนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะครับ
มือดีมากเอารถแห่มาหอพี่
ก่อนทำการแสดงนะครับ คนรอ
แต่มือนี้ภาพพี่น้องม้วนซื่นกันแท้ๆแล้วหลังจากนั้นตอนนี้บูธงานของเราฝั่งทาง
เข้าคิวเข้างานกันเยอะมากเลยนะครับ โอ้โห
บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดตอนนี้เตรียมแล้วเนาะเดี๋ยวพี่น้องออกมาทีมงานแจกการสามสิบใบยังเดียวพี่น้องครับ
ม่วนแท้พี่น้องครับเบิ่งคนเบิ่งคนเบิ่งคน สะออนครับคุณน่ะ
เออ เอาของเคลียร์
นี่ทางเข้าเด้อนี่พี่น้อง
ครับของอย่างเพีย
Oh my god
ท่านท่านต้องออกทุกคนนะครับเราก็จะปล่อยเข้ามานะครับถ้าท่านยังไม่ออกคนนอกไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ
โอ้ Oh my god
ขออนุญาตขออภัยพี่น้องเดี๋ยวถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเปิดเราจะปฏิบัติตั้งแต่ใบเลย ขายบัตรเราจะเตรียมเลย
เอาแบบนั้นได้ดิ
แมน
สัญญาณน่าจะไม่ถึงเสียสัญญาณน่าจะไม่ถึง
อ่า
แมนแมนธรรมดาคุณแม่เออ
ถือว่าถือว่าเป็นบทเรียน
ขอความร่วมมือ
ถือว่าเป็นบทเรียน
ศิลปินสำหรับสำหรับศิลปินนะครับ หลังจากนี้คือปิดประตูตายเลยครับลำโพงด้านซ้าย
โอ้บ่มีหม้องย่างเลยพี่น้องเอ้ย ผมสิไปทางใดล่ะ ผมสิเข้าจั่งใดล่ะนี่
เราจะปิดประตูนะครับเราจะปิดประตูนักเรียนข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอ้อมไปอีกทางหนึ่ง
ทีมงานสตาฟดูแลสังกะสีด้านหลังนะครับล็อกล็อกไว้เลยนะครับล็อกไว้เลย
ยังไงยังไงดี ซื้อบัตรแล้วพี่น้องครับ เพิ่นกำลังจะปล่อยให้เข้านะครับ
นะครับนั่งอยู่ ลุกก่อนครับ
ขอทุกคนนะครับคนไหนไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ถือว่าสนับสนุนลูกหลาน
เชิญเลยครับเชิญก่อนครับเชิญก่อนครับ
อีกหนึ่งแถวนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศพี่น้อง
เดี๋ยว เจ้าหน้าที่นะครับ เชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มายืนอยู่ตรงนี้เพื่อความปลอดภัยตรงนี้ ไม่มีตำรวจนะทั้งสามสี่นายครับมาขอกระเป๋าพี่น้องไว้ว่าเสียว่าไงครับ
เรียนท่านสวปเลยครับ
เรียนเชิญนะครับท่านสวปเรียนเชิญครับ
ขอนางสาวนายครับนายครับ
โอ้ ทางเข้า ทางเข้าพี่น้อง ดูภาพบรรยากาศ
ด้านหน้าอย่าเพิ่งเข้านะครับด้านหน้าอย่าเพิ่งเข้าครับเดี๋ยวข้างในใกล้หมดแล้วครับ
เป็นภาพบรรยากาศในตอนนี้
อ่านั่งอยู่ลุกก่อนเลยครับ
วันนี้เขาจะเป็นเฮียอ้วน เฮียอ้วนวัคเทนะครับเฮียอ้วนมาเทนะครับวันนี้เจ้าของบริษัทนะครับมาเองเลย
บัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับผม
นะครับ
ในงานมีลุ้นวัวสี่ตัวนะครับผม
ลำโพง ยี่ห้อว่าเทค
แล้วก็ทองคำอีกนะครับ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับวันนี้มาดูแลความอบอุ่นนะครับบ่เสียบ่หายครับพี่น้องครับแต่ขอเรียนเชิญท่านทุกท่านนะครับ
อันนี้หางคิวอยู่ทางนี้นะครับ ฝั่งนี้มันมีหลายฝั่งนะ อันอีกฝั่งหนึ่งนะ เบิ้ง เบิ้งคน เบิ้งคนพี่น้อง
ปล่อยเข้ามาเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยว
ครับ เกิดอะไรขึ้น คนคือหลายคักหลายแหน่แท้ สะอ่อนอ่อนซ่อนเพิ่นแท้ พุ่นนะพี่น้อง โอ้ เอา นี่ก็ไปบ่ได้ครับพี่น้องรถติด โอ้ห่อนกับห่อนสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ติดตามตลอด
ครับผม ขอบคุณครับฝากติดตามไปด้วยแม่เด้อสวัสดีครับ ครับผม <laughs> แม่มาแต่ไสครับนี่
ตาโกสุมจ้ะ
โอ้ อยู่แถวนี้ป่ะครับ
จ้าอยู่แถวนี้ล่ะ
ครับผม
อยู่ไกลๆทางบ่ได้เบิ่งดอกจักเที่ยดอก
ผมมาจากจังหวัดเลยผมครับผู้เรือผู้นาไกลครับ
แม่น
ไปใส่
ขอแท้ขอแท้คนเดียวเมื่อกี้
เออเออเออ
คนเดียวจะมาหาบัตรไหม
วินาทีที่มาถึงนะครับผมเดินเข้างานป๊าดพี่น้อง เสียงดังตึมตึมเกิดอะไรขึ้น งานนี่งานอย่างบอต้องบอกกะโฮครับพี่น้อง งานปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็อ่าฉลองวันเกิดย้อนหลังน้องอุ๋งอิงกับบอสโจด้วยครับ เอามาห้อยกับพ่อไผ่เลยนี่ น้องโซเฟีย สวัสดีครับ น้องโซเฟีย น้องโซเฟีย สวัสดีครับ ก่อนนางฟ้า อุ้ยงามคักผู้งามคักน่ารักมาก เป็น เอฟ ซี น้องโซเฟีย ดูบรรยากาศหน้างานนะครับ ตอนนี้นะครับ ห้าโมงเอ่อหกโมงครับ หกโมงคือคนรอซื้อบัตรนะครับผมบัตรราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ในบัตรมีรุ้นวัว เออในงานมีลุ้นวัวสี่ตัวนะครับผม สี่ตัวเจอคุณอุ้มอิ่มด้วย อุ้มอิ่มข่าวกระแส อุ้มอิ่มข่าวกระแส เจอใครบ้าง อุ้ยนาชูเห็นแวบๆนาชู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 ครับ สวัสดีครับ โอ้ผม เอฟ ซี นะนี่
บ้า
เอฟ ซี นาชูเยอะนะ ในช่องผมนะ
บ้า บ้า
ครับ <laughs>
บา แต่อาจจะไม่หล่อเท่ากับโจ้ดีไซน์เด้อ
ครับผม
คือความหล่อกับคนละสไตล์
รอครับ <laughs>
แต่
มาถึงกี่โมงครับ
มาถึงตอนเที่ยงครับผม
ครับผม
ตอนเที่ยงมาจากแก้งคร้อชัยภูมิ
ครับ
แล้วก็ไปที่โดมเสร็จปั๊บก็มานั่งรออยู่ตรงนี้แหละ
ครับผม
อ่ารอ
เป็นยังไงบ้างนะชู ยิ่งใหญ่อลังการสมคำล่ำลือไหม
อ่าเอาเป็นว่าหมอลำ festival นะ
ครับผม
เอาเป็นว่าใหญ่ที่สุดในโลก
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ อ่าลำโพงเบส เก้าสิบหก ดอก
ถูก
คิดดูว่ามันจะดังขนาดไหน
ไม่เคยมีมาก่อนอันนี้วงเดียวนะในวงเดียวแล้วก็บรร่ยากาศเนี่ยโอ้โหเนี่ยตั้งแต่ผมติดตามไปทุกสนามเนาะ
ครับ ครับผม ใช ครับ ครับ
วันนี้ เนี่ยอ่าขายเสื้อแล้วก็ขายบัตร
ครับ
เริ่มตั้งแต่ตั้งแต่ห้าโมง
ห้าโมงครับ
มันเหมือนในกรุงเทพเลย เหมือนแย่งกันซื้อแล้วก็จะเลิกเหมือ่นในกรุงเทพนะแย่งกันซื้อแล้วก็เลิกเที่ยงคืนนะแต่อันนี้ซอดแจ้ง
ครับ เอ อ ครับ สอดแจ้ง เจ็ดโมงเช้า
โอ้แล้วที่ผมถามถามนะ
ครับ
หลายๆคนมาเกือบทุกจังหวัดของภาคอีสาน
ครับผม ครับ
อ่ากรุงเทพเมืองนนท์โดยเฉพาะภาคตะวันออกพัทยา
ครับ มาหมดเลย
มาหมด
มาจากกรุงเทพก็มาครับ
ถูก นั่นแหละผมถึงบอกว่างานนี้ครับมันเป็นเขาเรียกว่ากระแสจริงๆแรงมาก
ใช่ครับ ครับผม
แรงมากโดยเฉพาะ
ต้องยอมรับ คือของจริงพอมาเห็นกับตาแล้วรู้สึกว่า
โอ้ย อืม
กระแสมาแรงจริงปีนี้ฤดูกาลนี้ครับ
แรงมากแรงมากแรงมากแล้วก็มันเป็นบรรยากาศที่เราเราไม่เคยสัมผัสมาก่อนหรอกเอาเถอะนะเกิดมา
ครับ ครับผม
ผมเองอายุขนาดนี้แล้ว
ครับ
เคยอ่าถึงแม้ว่าจะติดตามหมอลำมายังไม่นานนะแต่ว่าช่วงที่ผมมาติดตามเนี่ย
ครับ ครับ
ผมไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบเนี้ย
ครับผม
แล้ววันนี้มันมันมากเสียงที่ได้ยินอยู่นี้ก็เป็นรถแห่หน่วยหนึ่งกับหน่วยสองมันปะทะกัน
รถแห่สองหน่วย ครับ ครับผม
เออหน่วยหนึ่งเล่นหน่วยสองเล่นโอ้โหแล้วโดยเฉพาะเมื่อกี้นี้น้องหญิงขึ้นไปเนาะ
ครับ
ร้องเพลงแล้วโอ้โหมันสะใจอ่ะมันมากไม่ต้องห่วงเลยขึ้นขึ้นรถแห่ขึ้นวงใหญ่เอาอยู่หมด
ครับ เอาอยู่หมด
รวมทั้งศิลปินคนอื่นด้วยนักร้องคนอื่นด้วย
ใช่ครับ ศิลปินมีคุณภาพทุกคน สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ทุกคน ไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องของเสียงเรื่องของอะไรต่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวยิ่งระบบเสียงนะผมว่าสุดยอดวันนี้ได้อาจารย์สายัน
ครับผม สายันซาว
มาควบคุมมาดูแลในเรื่องเสียงอีก้
โอ ต้องรอดูครับ
ไปกันใหญ่ ระเบิดระเบ้อ
ครับผม แล้วกลับกี่โมงครับนี่ คาดว่า
อ๋อ น่าจะเต้ยลาครับผม
เต้ยลาเลยเนาะ
เอ่อวันนี้ยังไงก็อยู่อย่างนี้แหละฮะ
ครับผม
แต่อย่าเพิ่งลาผมก่อนแล้วกันเออผมก็ต้องเต้ยลา
ครับ <chuckles> ครับผม
เออนะฮะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องน้าชู
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณฮะช่องน้อยๆช่องเล็กๆนะช่องอ่านข่าวเอ่อชอบสร้างประเด็นดราม่าเอ่อช่องน้าชู
ครับ
Official อยากมีดราม่ามาช่องนี้ <laughs> ขอบคุณนะขอบคุณครับคัรับ
ครับ <laughs> ขอบคุณคร บสวัสดีครับน้าชู Official นะครับผมติดตามด้วยนะครับ
ครับผมครับผมขอบคุณ ครับขอบคุณครับขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
คร บสวัสดีครับ ครับ จะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับผม ซื้อบัตรซื้อตั๋วหน้างานนะครับ ตอนนี้หกโมงครับ อ่ะเข้าไปดูข้างในกันหน่อยดีกว่า
มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
โอ้นี่ครับเจอวัววัว นี่นะครับวัวที่จะแจกในงานนะครับผม สี่ตัวนะครับ ตอนแรกสามตัว แต่ทีนี้ อ่า เสี่ยนนท์นะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ น้องวัวครับ น้องวัว อันนี้คือเป็น อ่า อาหารฟรีนะครับ เป็นโรงทานนะครับผม
มาแล้วเดี๋ยวพี่น้องมาแล้วรถแห่หน่วยสองน้ำทิพย์ดอนแถมตะวันชัยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้สุดยอดมากเลยครับ ผมบอกไม่ถูกเลยตอนนี้ คือถ้าไม่ได้มาเราก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่า ว่ามันจะอลังการขนาดนี้สังกะสีคือล้อมไว้กว้างมาก ตอนนี้นะครับผม เวลาหกโมงเย็นแต่ว่าคนเข้ามาดูครับ มาจากทุกทิศทุกจังหวัด เก็บภาพบรรยากาศนะครับ
นัดกันมานัดกันมา มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วนะครับ รถแห่ลำแพนเตยเสด็จรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงหน่วยที่สอง
ไปดูรถแห่กันดีกว่าครับ
มือนี้มือปิดบ้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องอาหารการกินนะครับมาแจกมาแถมพี่น้องหลายหลาย แมวล่าแมวล่ามาแล้ว